ATK เนี่ยนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อันนี้ป๋าเหน่ ทำการ คุ้ยดินในกระต๊อบนะคะ
เขาเรียกปรับพื้น
เขาเรียกปรับพื้นค่ะ กำลังจะปรับพื้น จะเทปูนหน้างานหน่อยค่ะ ดูนะคะป๋าเหน่รู้สึกสภาพโทรมมากเลยค่ะ <laughs> ถอดเสื้อแล้วดูไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ฟันฟางก็ไม่ได้แปรงนะคะ ทำการปรับพื้นดินนะคะ ตรงนี้คือกระต๊อบหน้าครัวนะคะ ดูนะคะดูออกแรงนะคะดังงอกแงกงอกแงก
เหมือนจะไม่ไหว
เหมือนมันจะไม่ไหวนะคะ ป๋าแกแย่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าแกมีคนเลี้ยงงัวมานะคะ อ้วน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 นะคะ มาเรียกมาคุยทุกวันเลยค่ะ ป๋าแกชอบไม่รู้เห็นคนอ้วนนี่ป๋าชอบมาก มาแอบคุยกันทุกวันเลยค่ะ คิดดูสิคะถ้าคุณเป็นลูกสาวเห็นคุณจะคิดยังไง พ่อก็โอ้โหสภาพดูไม่ได้เลยค่ะยังมีคนมาแอบชอบอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะจะถ่ายให้ดูนะคะคนอ้วนเลี้ยงงัว โอ้ยดูป๋าก็ชอบมายิ้มกิมอยู่ในหัวอกหัวใจ <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ